สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เรามาดำดิ่งสู่โลกแห่งฟุตบอลไทยญี่ปุ่นกัน หากพูดถึงฟุตบอลจะไม่พูดถึงการ์ตูนชื่อดังกัปตันซึบาสะ การ์ตูนที่เปลี่ยนวิสัยทัศน์ของฟุตบอลทั่วแผ่นดินญี่ปุ่นก็ว่าได้ ในช่วงปี 1980 การ์ตูนเรื่องนี้สร้างกระแสให้เด็กๆหลงรักกีฬาฟุตบอล และเป็นรากฐานการพัฒนาของกีฬาฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ขณะที่ประเทศไทยเป็นยุคของกีฬาฟุตซอลรุ่งเรือง มีการจัดการแข่งขันรวมทั้งใช้ในการฝึกพัฒนาทักษะและความคล่องตัวของนักเตะด้วย ที่สำคัญคือการได้รับการสนับสนุนจากฟีฟ่าและสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ทำให้ทั้งสนามฝึกนักเตะเยาวชนและสนามแข่งได้รับการพัฒนาอย่างมาก จุดเริ่มต้นที่ทำให้นักเตะไทยแข็งแกร่ง และเป็นที่น่าจับตามองมาจนถึงปัจจุบัน ความคาดหวังว่าฟุตบอลไทยจะเป็นผู้นำในเอเชีย เคียงข้างฟุตบอลญี่ปุ่นในอนาคต ในคลิปนี้เราจะพาชมที่มาก่อนเป็นทีมฟุตบอลญี่ปุ่น ทีมชั้นนำของเอเชีย และเส้นทางการพัฒนาอย่างน่าเหลือเชื่อของทีมฟุตบอลไทยกัน J-League หรือฟุตบอลลีกอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้เริ่มต้นฤดูกาลครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1993 สิ่งที่เปลี่ยนกีฬาฟุตบอลให้เป็นกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น เมื่อการ์ตูนเรื่องหนึ่งเริ่มตีพิมพ์ในปีคริสตศักราช 1981 ใช่แล้ว การ์ตูนเรื่องนั้นคือ กัปตันซึบาสะนั่นเอง การ์ตูนเรื่องนี้เป็นที่นิยมทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลก ผลงานที่เปลี่ยนแปลงผู้คนในญี่ปุ่น เยาวชนในสมัยนั้นหันมาสนใจและเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ เป็นเรื่องราวของเด็กน้อย ชื่อโอโซระซึบาสะ ตัวเอกของเรื่องที่ทำให้ผู้อ่านสัมผัสกับเสน่ห์ของกีฬาฟุตบอล ต่อกรกับตัวละครคู่แข่งที่แข็งแกร่งเพื่อความฝันของเขา โดยเฉพาะการแข่งกับฮิวงะโคจิโร่ สไตรเกอร์คู่แข่งสุดแกร่งที่เป็นที่จดจำอย่างมาก รวมถึงชายที่เป็นคู่แข่งของซึบาสะมาตั้งแต่สมัยเรียน ผู้รักษาประตูอัจฉริยะ วากาบายาชิเกนโซ ที่ซึบาสะตั้งเป้าหมายว่าจะเอาชนะเขาให้ได้ เรื่องราวดำเนินไปตั้งแต่การแข่งระดับเยาวชน ไปสู่การแข่งระดับนานาชาติ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขา การต่อสู้กับคู่แข่งอย่างสไนเดอร์ นักเตะชาวเยอรมัน และซันตานา นักเตะชาวบราซิล สไตล์การเล่นของสไนเดอร์แข็งแกร่งอย่างมาก ซึบาสะกับโคจิโร่เกือบสู้ไม่ไหวเลยก็ว่าได้ ส่วนซันตานา เป็นผู้เล่นที่เย็นชาและคิดแต่เรื่องแพ้ชนะเท่านั้น เมื่อได้พบกับซึบาสะทำให้เขาระลึกถึงความสนุกของกีฬาฟุตบอลอีกครั้ง สไตล์การเล่นและท่าไม้ตายของซึบาสะและเหล่าคู่แข่ง สร้างแรงบันดาลใจให้เหล่าเด็กจำนวนมาก เด็กๆที่อยากเป็นอย่างโอโซระซึบาสะ ต่างเริ่มหันมาให้ความสนใจและเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอล อนาคตของเด็กเหล่านั้น คือการได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลและมีส่วนร่วมในการแข่งเจลีกในเวลาต่อมา กัปตันซึบาสะไม่ได้สร้างกระแสฟุตบอลฟีเวอร์แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เหล่าเด็กทั่วโลกอีกด้วย ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ถูกฉายทางทีวีมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก นักกีฬาระดับโลก อย่างเมสซี่และเนย์มาร์ ต่างก็เคยกล่าวออกสื่อว่าเป็นแฟนการ์ตูนกัปตันซึบาสะเช่นกัน เคยมีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจเข้าร่วมสโมสรบาร์เซโลนาว่า พวกเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมเล่นในทีมเดียวกับโอโซระซึบาสะด้วย อย่างไรก็ดี กระแสของกัปตันซึบาสะยังส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลญี่ปุ่นด้วย ส่งผลในเรื่องอะไร ด้วยความปลาบปลื้มตัวละครโอโซระซึบาสะ ทุกคนต่างอยากเล่นในตำแหน่งเดียวกัน ทำให้นักกีฬาส่วนใหญ่ที่ชอบตัวละครนี้ ล้วนมุ่งอยากจะเป็นมิดฟิลด์ เช่น ฮิเดโตชิ นางาตะ นักเตะผู้บุกเบิกการย้ายจากทีมญี่ปุ่นไปสโมสรต่างประเทศ ตามด้วยชุนสุเกะ นากามูระ และชินจิ โอโนะ รวมไปถึงชินจิ คางาวะ นักเตะชื่อดังในเจลีกอีกด้วย ส่งผลให้ตำแหน่งอื่นไม่ได้รับความนิยม มิดฟิลด์เป็นตำแหน่งยอดนิยมเป็นเวลานานนับหลายปี เวลาผ่านไปจนกระทั่งปัญหานี้ก็ค่อยๆ คลี่คลายลง ในปัจจุบันหากลองสังเกตนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่น จะพบว่าตำแหน่งของผู้เล่นตัวท็อป อย่างวาตารุ เอนโดะ กองกลางตัวรับของลิเวอร์พูล ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก และทาเกฮิโร่ โทมิยาสุ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาของอาร์เซนอล และฮิโรกิ อิโต ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ให้แก่ไบเอิร์นมิวนิกสโมสรในบุนเดสลีกา นักเตะชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้เล่นตำแหน่งแนวรับที่เตะให้กับทีมระดับโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ความนิยมเปลี่ยนไปนั้น คาดว่ามาจากสื่ออินเทอร์เน็ต โซเชียล และ YouTube ยุคสมัยที่สามารถเข้าถึงข่าวสารกีฬาที่ไม่ใช่แค่ภายในญี่ปุ่นเท่านั้น สมัยก่อน แม้จะไม่ได้เล่นตำแหน่งเดียวกับซึบาสะคุง ก็หันไปเล่นในตำแหน่งแนวตั้งรับแทน แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ข่าวสารในสื่อออนไลน์ก็ทำให้มุมมองการเล่นฟุตบอลของนักกีฬาเปลี่ยนไป เหล่านักเตะรุ่นเยาว์ต่างดูเทคนิคการเล่นของนักเตะระดับโลก และมองหาตำแหน่งที่เข้ากับตัวเองมากที่สุด เช่น ลาโมส ตำแหน่งกองหลัง และโรดริโก้ ตำแหน่งกองกลางตัวรับ กองหน้าและปีกขวาอย่างเมสซี่ หรือคริสเตียโน โรนัลโด นักกีฬาสามารถดูความเคลื่อนไหว ตัวอย่างการทำเกมจากนักเตะตัวจริงได้โดยตรง สื่อออนไลน์จึงมีบทบาทสำคัญที่ทำให้นักกีฬาในญี่ปุ่นหันมาสนใจและเลือกเล่นในตำแหน่งต่างๆ มากขึ้น หลังจากพูดถึงฟุตบอลญี่ปุ่นกันแล้ว เรามาดูไฮไลท์ของฝั่งนักเตะชาวไทยกันบ้าง Chanathip สรงกระสินธ์ ดาวเด่นแห่งวงการฟุตบอลแห่งยุค ผู้บุกเบิกให้นักเตะชาวไทยได้มามีบทบาทในเจลีกเลยก็ว่าได้ เหล่านักเตะรุ่นเยาว์ต่างยกย่องในความสำเร็จของเขาและอยากจะเป็นนักเตะแบบเขา ในยุคที่ฟุตซอลเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไทย กีฬาฟุตซอลที่ต้องใช้ทักษะความคล่องแคล่วสูง และการเล่นในพื้นที่จำกัด ช่วยฝึกไหวพริบ และการตัดสินใจให้กับนักเตะได้อย่างเป็นอย่างดี การแข่งฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ 2012 ทำให้ความนิยมแพร่หลายในไทย และเป็นจุดเริ่มต้นให้เยาวชนเริ่มหันมาเล่นกีฬาฟุตบอลเพิ่มขึ้นอีกด้วย รวมไปถึงการได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากฟีฟ่าและสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ที่มอบเงินช่วยเหลือและมีส่วนในการสนับสนุนสนามแข่ง รวมไปถึงสถานที่เก็บตัวนักกีฬาอีกด้วย สมาคมฟุตบอลเอเชียจัดโปรแกรมฝึกนักเตะรุ่นเยาว์ที่มีบทบาทอย่างมากในการพัฒนานักเตะชาวไทย จากความร่วมมือของหลายภาคส่วนทำให้กีฬาฟุตบอลในไทยเติบโตยิ่งขึ้น Chanathip ถือเป็นตัวอย่างความสำเร็จสำคัญของนักเตะชาวไทยด้วยทักษะความสามารถของเขา โดยเฉพาะการแข่งเจลีกในญี่ปุ่น ที่เขาเป็นผู้เล่นสำคัญในตำแหน่งกองกลางตัวรุก ซึ่งคาดว่าสมรรถภาพของนักเตะชาวไทยจะพัฒนามากขึ้น และคงได้เห็นนักเตะชาวไทยเล่นในลีกต่างๆ มากขึ้นในอนาคต มาถึงตรงนี้ ทั้งไทยและญี่ปุ่นจะมีที่มาของความแข็งแกร่งที่แตกต่างกัน แต่เชื่อว่าทั้งสองทีมจะสามารถเป็นทีมชั้นนำระดับต้นของภูมิภาคเอเชีย แรงบันดาลใจจากการ์ตูน การฝึกทักษะจากฟุตซอล การขับเคลื่อนของฮีโร่ของพวกเขา รวมถึงข่าวในโลกอินเทอร์เน็ตและ YouTube ที่ทำให้ทักษะของนักกีฬาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การผสมผสานจากหลายปัจจัยทำให้กีฬาฟุตบอลเอเชียแข็งแกร่งยิ่งขึ้น อนาคตของทั้งสองทีมเป็นที่น่าจับตามองอย่างมาก ต้องคอยติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป มาถึงตรงนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้าง เขียนคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกความคิดเห็น หรือข้อความที่เขียนเข้ามา นอกจากนี้ ใต้คลิปมีลิงก์ Account โซเชียลต่างๆของช่อง สามารถเข้าไป Follow กันได้ Channel นี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนไทยที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีค่ะ